สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะโดยคุณครูลักษ์เองนะคะ วันนี้คุณครูลักษ์จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง รูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ เนื้อหาสาระความรู้จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูรูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ รูปร่างมีลักษณะที่แตกต่างกันไป และรูปร่างก็มี2มิตินะคะ2มิตินะคะจะมีลักษณะที่แบนราบไม่แสดงน้ำหนักนะคะ มีความกว้าง ความยาว ไม่มีความหนาหรือว่าลึกนะคะ ต่อไปค่ะ รูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รูปทรงมีลักษณะเป็น3มิติ จะมีความกว้าง ความยาว และความลึก หรือความหนาของสิ่งนั้นนะคะ จะมีน้ำหนักด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูรูปทรงกับรูปร่างนะคะ รูปร่างแรกเป็นรูปร่างของกล้วยนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นกล้วยที่เป็นรูปทรง ฝั่งขวามือเป็นกล้วยที่เป็นรูปร่างนะคะ รูปร่างก็คือรูปร่างที่เป็นเส้นขอบนอกของวัตถุนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ รูปร่างของถุงเท้านะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นรูปทรงของถุงเท้า ฝั่งขวามือเป็นรูปร่างของถุงเท้าค่ะ ต่อไปค่ะ รูปร่างของผีเสื้อนะคะ ต่อไปค่ะ รูปร่างรูปทรงของลูกรักบี้ ลูกรักบี้นะคะ มีลักษณะเหมือนกับรูปวงรี ช็อกโกแลตนะคะ มีรูปร่างคล้ายๆกับหัวใจ เรามาทายกันสิว่า รูปเบอร์ไหนเป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรง รูปกล้วยเบอร์แรกเป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรงคะ แน่นอนว่าเบอร์แรกต้องเป็นรูปร่าง ต่อไปค่ะ เบอร์ที่สองผีเสื้อ ผีเสื้อรูปนี้เป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรงคะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นรูปทรง ต่อไปค่ะ ผีเสื้อรูปที่สามจะเป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรง แน่นอนว่าจะต้องเป็นรูปร่าง ต่อไปค่ะ กล้วยรูปที่สี่จะเป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรง แน่นอนว่าต้องเป็นรูปทรงนะคะ เก่งมากนะคะสำหรับนักเรียนที่ตอบในใจนะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้คุณครูลักษ์ก็มีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 5 วาดภาพรูปร่างจากภาพที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดจะมีรูปทรงให้นะคะ แล้วให้นักเรียนวาดรูปร่างของสิ่งนั้นๆนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งในโน้ตไลน์ของห้องตนเองได้เลย เดี๋ยวคุณครูลักษ์จะไปสร้างโน้ตไว้นะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย